I like to move around to different beat. I'm walking with a smile down my own street. And I don't really mind what you all think, 'cause I am me and that's unique. I'm living in my own world. I am me and that's unique. I love you when you're mean. I feel dirty when I'm clean. No, I don't really make sense, but I know that you know what I mean. I'm hungry late at night, and I'm tired when it's late. I've got my imperfections, but I know that that's alright. I like to move around to a different beat. I'm walking with a smile down my own street. And I don't really mind what you all think, 'cause I am me and that's unique. I'm living in my own world every day. I party by myself in my own way. Might look a little funny, but that's okay, 'cause I am me and that's unique. Why should I be like everybody? It's overrated being ordinary.
และขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับให้กับคุณโบแวนด้าและน้องมะลิด้วยค่ะ โอ้โหยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใหญ่เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณโบ สวัสดีค่ะน้องมะลิ สวัสดีค่ะโอ้โหนี่ไปเอาดอกไม้ใครมาคะเนี่ยเมื่อกี้แอบหยิบมาจากมือใครคะ
สวย
สวยโอ้โหสวยเหมือนน้องมะลิไหมคะ
ไม่
ดอกไม้ น่ารักจริงๆเลยนะคะโอ้โหน่ารักมากๆเลยวันนี้ต้องขออนุญาตถามคุณโบกับน้องมะลิวันนี้เราจะนั่งกันตรงนี้นะคะ ขออนุญาตนิดนึงอ่ะวันนี้มาร่วมเปิดตัวนะคะคอลเลกชัน Spring Summer แบบนี้มาร่วมเป็นนางแบบแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกสนุกสนานเช่นเคยนะคะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นรวมไปถึงวันนี้ก็ได้มีโอกาสใส่รองเท้า
ค่ะ ค่ะ
นุ่มสบายมาก
โอ้โห
เหมาะกับการวิ่งไล่จับมะลิมากเลยค่ะ
หมดปัญหาการไล่จับเลยนะคะ
หมดปัญหาเลยค่ะ
วิ่งทันตลอดเลยแล้วก็
เพราะว่าปกติก็จะใส่รองเท้าแบบไม่มีส้นนะคะแต่พอแบบ
ค่ะ
มีส้นขึ้นมาแล้วเวลาเราใส่เนี่ยเหมือนไม่มีส้น
อ๋อ
มันสบายอะค่ะแล้วมันนุ่มกระชับด้วย
เป็นรองเท้าที่มีส้นใส่ขึ้นมาแล้วสวยเข้ากับไลฟ์ส่ไตล์คือออกนอกบ้านก็ได้และแถมเดินไปเนี่ยก็ยังรู้สึกเหมือนกับใส่รองเท้าไม่มีส้นเพราะว่ามันสบายใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ วิ่งสบายเลย
วิ่งสบายเลยแล้วอย่างนี้โดยปกติแล้วคุณแม่โบใส่รองเท้าคล็อกอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใส่ค่ะก็จะใส่
ใส่อยู่แล้วนะคะดูเหมือนสื่อมวลชนจะไม่ค่อยสนใจคำถามคำตอบของเราสองคนเลยนะคะมีบอกว่าน้องมะลิ
ค่ะ
ไป
สบาย สบายไหมคะ
ไป
เชื่อกันหรือยังคะเชื่อกันหรือยังคะ โอเค อะไรนะคะ โอเค น่ารักที่สุดเลยนะคะเอาอย่างนี้แล้วนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยถามถึงน้องมะลิกันบ้างดีกว่าดีไหมคะ น่าจะดีนะคะน้องมะลิแล้วโดยปกติ character นิสัยน้องเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
อย่างที่เราเห็นกันนะคะวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เนี่ยแหละค่ะ
ชอบเต้นด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
โอปะกังสาติ้ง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 ไง
ดอกไม้
น้องจะเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะชอบเต้นเต้นแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาตลอด
ค่ะ ชอบเต้น อืม
ส่วนใหญ่ก็จะถ้ารองเท้ากระชับใส่สบายก็จะได้ดูออกเลยว่าถ้าเขาวิ่งแล้วสนุกหรืออะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ารองเท้าที่เขาใส่มาโอเคละ
นะ ค่ะ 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 อุ้ยเห็นไฟขึ้นมาด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้แสดงว่าน้องเป็นคนชอบทำกิจกรรมนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วอย่างนี้แล้วปกติแล้วเนี่ยอยู่บ้านนะคะน้องมักจะทำอะไรกับคุณแม่คะ
ก็เต้นค่ะส่วนใหญ่ก็จะเต้น
เต้นเต้นแล้วก็วิ่งเล่นไหมคะ
วิ่งเล่นกันค่ะ
วิ่งเล่น เป็นเด็กที่แบบเหมือนเป็นคล้ายๆ sport girl ตั้งแต่เล็ก่
ใช อยู่ไม่นิ่ง
เนี่ย อยู่ไม่นิ่งนะคะ อ่ะเต้นหน่อยไหมคะน้องมะลิเต้นไหมคะ เต้นอยากจะเต้นด้วยนะคะ
I
น่ารักจริงๆเลยนะคะเอาละค่ะในวันนี้นะคะน้องมะลิเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเด็กที่ชอบเล่นด้วยแล้วก็ปกติน้องชอบวาดรูปขีดเขียนตกแต่งไหมคะ
ได้ค่ะ
ทำได้เหมือนกันเลย
ถนัดเลยค่ะ
งานถนัดเลยด้วยนะคะดังนั้นนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่า Crocs เนี่ยตอนนี้เขามีออก Jibbitz มาด้วยนะคะเป็นตุ๊กตาน่ารักเนี่ยคุณสามารถตกแต่งรองเท้า Crocs ของคุณได้เองเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของคุณเองดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูการ create ของน้องมะลิกันดีไหมคะให้น้องมะลิ
ปกติก็ชินกับผู้คนมากๆอยู่แล้วอะค่ะ
ช่วงนี้งานเยอะขึ้น
ก็ทั้งเดือนนี้ก็เรื่อยๆนะคะที่คุณอาได้บอกไว้แต่ว่ารายละเอียดก็ยังไม่ได้ถาม
ค่ะเห็นว่ามีโฆษณาด้วย
มีโฆษณาด้วยก็ให้คุณอาเขากำลังคุยกับทางผู้ใหญ่อยู่อะค่ะว่ายังไง
เห็นว่าจะมีเตรียม5ตัวเลยค่ะพี่โยเร็วๆนี้จริงไหมคะ
โอ้โหค่าตัวเลยเหรอคะสาธุ
จริงไหมคะพี่
<laughs> ยังไม่ถึงขนาดนั้นละค่ะ
ค่ะเห็นหนึ่งในนั้นว่ามีทททด้วยที่แบบจะทาบทามเรากับน้องมะลิ
ก็มีข่าวออกมาค่ะแต่ก็อยู่ในช่วงพูดคุยกันอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปอะค่ะว่ายังไง
มีพี่โบมีส่วนช่วยในคุณอาในเรื่องแบบการรับพรีเซนเตอร์หรืออะไรยังไงบ้าง
ก็จะมีคุยกันตลอดค่ะว่าถ้ามีงานนี้เข้ามาโบ รู้สึกยังไงอยากให้น้องทำไหมแล้วโบก็จะถามตลอดว่าเราต้องให้น้องอะไรยังไงบ้างจะได้ร่วมกันตัดสินใจว่ามันเหมาะกับน้องหรือเปล่า
อืม
พี่โอครับเห็นว่าเพื่อนพี่ปอครับเคยสัมภาษณ์ว่าจะตั้งอนุสรณ์สถานไว้ที่นาของพี่ปอตอนนี้เขาได้มีการพูดคุยกับพี่โบยังครับ
อ๋อถ้าเป็นเรื่องนี้ต้องคุยกับคุณปู่คุณย่านะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ทางผู้ใหญ่ก็จะคุยกับทางคุณปู่คุณย่าแล้วตัวโบเองก็ให้ทางคุณปู่คุณย่าตัดสินใจได้เต็มที่เลย
แต่ว่าก็มีทำแน่นอนใช่ไหมครับ
น่าจะนะคะ
เห็นว่า
กำลังอยู่ในช่วงกำลังคุยกันอยู่ค่ะ
ครับเห็นว่าเพื่อนๆมีการแบบว่าระดมทุนแล้วก็มีการแบบว่าอยากจะให้แบบพี่โบช่วยในการแบบออกแบบอะไรอย่างนี้ด้วย
ขออีกรอบค่ะ
เหมือนว่าเพื่อนๆมีการแบบระดมความคิดกันในการออกแบบเพื่อจะแบบเอาไปตั้งไว้ที่นู่นอะไรเงี้ยเขาได้มีแบบปรึกษาอะไรพี่โบไหม
อยู่ในช่วงที่เพื่อนๆทางบุรีรัมย์นะคะเพื่อนที่ปอจะมีทางกรุงเทพแล้วก็บุรีรัมย์แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องนี้ก็จะเป็นเพื่อนที่บุรีรัมย์กำลังพูดคุยกันอยู่ว่ารายละเอียดเป็นยังไงแต่ทางนู้นก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าคุยกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะมาคุยให้โบฟังอีกทีว่าเป็นยังไง ค่ะ
ค่ะพี่โบค่ะอย่างเวลาแบบออกงานอย่างนี้แบบเรื่องแบบเรื่องค่าตัวพี่โบจัดสรรยังไงให้น้องบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
มีแบบฝากบัญชีอะไรอย่างนี้ให้น้องส่วนตัวไหมคะ
รับงาน
มีบัญชีหนูมะลิขาวค่ะทุกงานที่น้องไปแล้วก็ได้ค่าขนมกลับมาเนี่ยโบจะเข้าบัญชีน้องทุกบาททุกสตางค์ ค่ะ
เพื่อวางแผนไว้
ใช่ ก็คือ
โหช่วงนี้งานน้องก็แน่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวัน
ก็พยายาม งานที่มาก็พยายามอย่างที่บอกก็จะดูอะค่ะว่าเหมาะกับน้องไหมถ้าไปแล้วสนุกก็โอเค ค่ะ
ก็คือก่อนจะออกงานน้องต้องพักผ่อนเพียงพอแน่นอนทุกๆงาน
แน่นอนแต่ก็จะมีบางวันที่เขาก็นอนไม่ได้เต็มเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะพยายามให้เขา พักก่อน แล้วก็ค่อยออก
ค่ะ
แล้วตัวพี่โบเองแบบต้องบำรุงอะไรเยอะไหมครับส่วนตัวพี่เองอะไรอย่างเงี้ยเพราะก็ออกงานเยอะเหมือนกัน
เยอะ
อืม
เยอะขึ้นเพราะว่านอนก็หลับๆตื่นๆอยู่นะคะยังอยู่ในช่วงที่มันยังปรับอะไรไม่ค่อยได้เต็มที่ ก็ต้องใช้พวกวิตามินเพิ่มช่วย
เป็นเพราะว่ากังวลเรื่องงานหรือยังไง
เรื่องงานไม่เท่าไหร่อะค่ะแต่ก็อยู่ในช่วงที่ กำลังต้องนอนคนเดียวหรือว่านอนกับน้องสองคนอะไรเงี้ยบางทีมันก็ยังไม่ได้ใจมันก็ยังไม่ได้เต็มร้อย ก็เลยหลับๆตื่นๆบ้าง
ที่อย่างวันนี้แฟนๆให้กำลังใจเยอะอีกแล้วรู้สึกยังไงครับ
ดีใจมากเลยส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนคลับของน้องมารีนะคะก็ต้องขอขอบคุณจริงๆบางครั้งเรามาเราไม่ได้ทักทายหมดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าในคอมเมนต์เวลาหรือว่าแท็กมาใน IG ให้โบอะโบดูหมดนะช่วงกลางคืนโบก็จะใช้เวลาดูว่ามีใคร ให้กำลังใจน้องยังไงให้กำลังใจเราครอบครัวสหวงศ์ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆ
ค่ะพี่โบแอบถามเรื่อง entertain นิดนึงหลายคนจับตามองเรื่องบอดี้การ์ดคนใหม่ของน้องๆ
ว่าแล้วเชียวต้องถาม ก็
ได้แต่ใดมาค่ะพี่โบ
เป็น จริงๆก็เป็นของทางคุณอาค่ะจะมีน้องที่คอยติดตามถ้าสังเกตดูดีๆน้องคนหนึ่งอ่ะจะติดตามพี่ปอ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่น้องเขายังเด็กแล้วนะ
อืม
แล้วก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมค่ะก็คือเหมือนดูแลโบก็เหมือนดูแลพี่ปอดูแลโบกับมะลิก็เหมือนดูแลพี่ปอ
คือพี่โบรู้จักตั้งแต่แรกอยู่
ก็รู้จักค่ะ
ตั้งนานแล้ว
น้องเขาก็ไปดูแลพี่ปอตั้งแต่แรกเลย
ตอนนี้ทั้งสองคนค่อนข้างที่จะแบบฮอตมากโดนขุดรูปในอดีตอะไรอย่างงี้ด้วยพี่โบอะไรอย่างงี้เขามีถาม
ฮอตมาก อันนี้เดี๋ยวต้องถามคุณอานะอุบไว้ก่อน
เออ
แต่ว่าตอนนี้เวลาออกงานก็มาช่วยดูแลทั้งน้องทั้งพี่โบใช่ไหม
มาช่วยค่ะถ้าน้องเขาว่างนะคะก็จะมาช่วยเพราะว่าน้องมะลิบางทีของเถิงก็เยอะแล้วก็น้องเขาไวช่วงนี้กำลังวิ่งไวก็ต้องใช้เนี่ยแหละค่ะ
บางทีมีเห็นช่วยอุ้มน้องมะลิด้วยน้องตัวน้องเองยอมใช่ไหมคะ
ใช่ โบก็ไม่ไหวกลับไปปวดหลังเลยทีเดียวเพราะว่าช่วงนี้น้องโตโตเร็วถ้าสังเกตนะจากวันแรกที่เราเห็นที่โรงพยาบาลจนถึงวันนี้น้องโตมากเลย ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่โบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แป๊บนึงนะคะ